สบายดีป่ะลูก สบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอน วันนี้ก็พอๆกันคือกับกับสองน้องดาวปะลูก
มากนี่ยัง
น้องดำ
อืมว่าสบายดี มื้อนี้สิ เฮ็ดเมนูแกงปลาข่อ มีปลาข่ออยู่สามตัว อืมแล้วก็สิได้เริ่มเฮ็ดเลยเนาะ ซอเก็ตซะก่อน ซอเก็ต แกงปลาข่อ อืม
ซอเก็ดปลาปะลูก
ต้องเอาเกล็ดมันออกเนาะ มันสีข้าว อืม เอาเกล็ดมันออก เกล็ด ขั้นตอนต่อไปก็จะได้ล้างเนาะ
ละ
ล้างเกล็ดมันออก ล้างก็สิได้ หั่น
หั่นให้มันออก
หั่นเป็นตอนเนาะ
หั่นหั่นเป็นตอนมาดีไปเลย
หั่นแล้วแล้วเนาะ บัดนี้
เอาน้ำล้าง
ล้างเคียง ที่ได้
น้ำเดือดเลยปะลูก
เอาดอกผักบัวลงเนาะวันนี้ อืม เกลือลง ใส่เกลือ
เกลือกระทงบักใหญ่
ใส่เกลือนิดหน่อย อ่า ใส่มะขามลงไปเนาะ
ขามหนึ่ง
อืม เอาบักพริกลงไปอีกสักหน่อยหนึ่ง เอาปลาลงบาดนี่
จวดจวด
ปลาลงเลย จะเลยปฏิประเดะเลย ประเดะไปใส่ไหน
จาก แดงเอืองเถิง นี่
มีข้าวอะไรมา
ปลาสามตัวได้บางลายหนึ่งมีแต่น้ำนะ ผุดจุดจวด ไฟก็แรงหน่อย พอดีไฟมันแรง ปลา
ปลาแดก อีกหน่อยหนึ่ง
เค็มแน่นอน
เอาแป้งนัวลง
ผงชูรส
หน่อยหนึ่ง
ใช้แล้วบดแล้วบัดนี้บ่นุ่ม
อ่ารอถามันสุกจักหน่อย
ต่อไปลงบัดนี้ ชุกแล้ว
กบาดนี้ ปลาสุกแล้วเนาะต้อง ใส่ ใบมะกรูดก่อนจักหน่อยหนึ่งให้มันหอม
ใบหมากหูไปลง
ชิมเบิ่งก่อน ชิมก่อนเด้อ อืม อร่อยอ่ะ <laughs> สูตรนี้เฮียนมาจากแม่โดยเฉพาะเนาะ เพราะว่าเฮียนหูมาจากแม่ หลังจากเพิ่นตายไปแล้วก็ได้ วิชาตัวนี้แล้วมาเลี้ยงครอบครัว
โอเค
แกงปลา
ชุบขักแล้ว
ผักแก้วบาดนี่ เหลือแต่สิปรุงเนาะ
ปรุงแล้วก็เอาไปกิน
อืม ปรุงแล้ว เออ
ตัก
เออ
เอาอาจจะบ่กินไปลูกปลาขอ มากินบันได บ่แซ่บ มันสีขาวๆมากินเลย ดำมากินแบบปลาลุงปลาขอจะเป็นอะไร กินไปแล้วมุนมัด
เราตักไปกินบาดนี่
กินไป กินไปสีขาวๆข้าวได้ก็จะห้าก็ บ่กินปลาขอกินคันกินกินปลาดุกเนาะ ปลาดุกปลาเค็งปลาไปหั่นแหละ
อืม
ออกไป
อืม
ต่อไปตอนกินปลาลุงด่านไก่ของปลาลุงก็ยัง มีหลายคือเก่าแม่มันไปเอาของกินนี่ปลาลุง เปิดไฟก่อน เด็กปลาลุง มีของมาเพิ่มอีกหมกปุ้ง แล้วก็จะดิฉันวิว่าวิว่ากินนี่ละนี่นี่
อืม
ย่อออกมาแล้วปลาลุงกินคนเดียวแม่มันไปซื้อของปลาลุง
อืม อ้าว
มันกินคนเดียวเลยบัด
สบายดีมาเด้อกินข้าวน้ำกันบาดนี้ แกงปลา
กินคนเดียวย่อก็เพิ่งไปอาบน้ำ
อ่า กินผู้เดียวว่าหิวข้าวแห้งมื้อนี้
หาก็ขึ้นมาแต่เห็ดว่า
<laughs> มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ <laughs> หิวข้าวแห้งมาแต่เฮ็ดวัด <laughs> แซ่บไปแล้วหิวข้าวปานนี่ แนวกินดีๆแท้ๆแกงปลาโห <laughs> อืม
แกงปลาคอ
โอ้ยคักอีหลี กินข้าวผู้เดียวหิวข้าวกินก่อนเขา อืม
นี่ปลาลุง ว่าสิขึ้นบ้านนั้นกงว่าลุง บ่ทันได้ขึ้นสามเดือนนี่นะถ้าลุงดูปลาลุง เฮาก็สิบ่กินดอกแกงปลาคอ
อืม มันแกงปลาขอ
เพราะว่า จะมันเป็นหยังกินกลับไปแล้วมันคาว สดสุดเข้าไป จะเอามันแซ่บๆ
อืม อาหารแบบลาวๆ
อาหาร แบบเราๆ
อืม อืม
กิน กินแบบมา
เขาเขาห่อนๆซุปใหม่ๆนี่
เขาติ๊บใหญ่ชุบใหม่ๆ คือหุงข้าวกินเลย สิบเอ็ดเลยนะเขาสิได้ลาเลยนะ
อืม
ไปรู้คลิปนี้เขาก็สิได้ลาแล้วนะไปรู้ คลิปหน้าพรใหม่อย่าลืมกดไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องดำในเด้อปะลุง ขอบคุณหลวงตาไปแล้วสบายดี
สบายดี